คือจริงๆได้ที่5
อ๋อใช่ใช่
มันเป็นสนาม8เซียนซ่อมกันบาน
แล้ว
ณวัดท่านางเริง
สมชื่อเลยไหม
แล้วเป็นไงฮะ
แม่งบานจริงๆ
ใช่ครับ
โอเคจบ
ครับผม
อย่ายืดเยอะมากตรงนี้
ไม่ยืดเยื้อนะฮะโอ้โหแม่งเริ่มบ่นแล้วอะ
ยืดเยอะ มันเมาแล้วพูดมากให้มันจบไม่ลง
เฮ้ย
จบไม่ลง
อันนี้
อย่าตัดออกนะ อย่าตัดออกนะ
จบให้มันลงลูกโอ้โหอยู่อย่างนี้
ไม่ใช่นี่มันถ้วยแรกเรานะนี่ถ้วยแรก โอเคครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมตั้งสืบเนื่องตั้งแต่ถ้วย8เซียนของเรา
ไอ้ไม่ต้องยกมาแล้วไม่ต้องยกมาแล้วพอแล้วพอแล้วมันเยอะแล้ว
สืบเนื่องถ้วย8เซียนนะ
ใช่
ไม่จะเท้าความให้ฟังว่า ระหว่างที่เราเดินทางกลับมันก็มี
ใช่แล้วก็เล่นเกมนิดหน่อย
ที่ประกาศไว้ในเพจเนาะในเฟซของเราด้วยพี่ก็มีพี่หมอพี่เขียวพี่อู๊ด3ท่าน
ว่า กลับบ้านถึงกี่โมงครับแล้วก็เราก็ได้ ผู้โชคดีใกล้เคียง
ผู้โชคดี
ที่อันนี้คือผู้โชคดี 3 ท่าน
ใกล้เคียงที่สุดเลยทั้งหมด 3 ท่านนะฮะ
3 รางวัล
แต่ยังไม่ได้จับนะ
อ่านชื่อก่อนอ่านชื่อก่อน
ตกลงนี้ผมอ่านชื่อก่อนนะจะถูกหรือจะผิดหรือจะใช่หรือไม่ใช่ก็เดี๋ยวชี้แจงมาอีกทีนะฮะ
อ่านชื่อก่อน
คนแรกนะฮะพี่คุณตาล ธัญมาศนะฮะธัญมาศทายมาที่2 ทุ่ม
อ๋อ
4 ทุ่ม 15เรามาถึง 4 ทุ่ม
นี่เรากลับถึง
14
ใช่ใกล้เคียงครับ
โอ้ใกล้เคียงมากที่สุดเลยรู้ใจเราที่สุดเลยนะฮะ
คนที่สอง
คนที่สองพานุเดชนะพี่พานุเดช อ่ะพี่พานุเดชแล้วกัน4 ทุ่ม 15นะฮะเหมือนกันทายมาเท่ากันหมดเลยนะฮะทั้ง3ท่านแล้วก็คนที่3ก็คือ คนติดดินใครจะมาสนใจ1นะฮะผมทายมาก็4 ทุ่ม 15เหมือนกัน
อ๋อเวลาเท่ากันหมดเลย
เท่ากันหมดเลยทั้ง 3 ท่าน
เพราะฉะนั้นต้อง
จับฉลาก
ใช่
จับฉลากรางวัลที่1คือ
เครื่องซักผ้าฝาหน้าครับของผมพร้อมอุปกรณ์
นี
โอ้โห
แล้วก็เสื้อ
่
FC 1 ท่าน
FC หนึ่งตัวครับจัดส่งถึงบ้านครับผม่
นี่ นี นี่
เตรียมรอรับเลย
เดี๋ยว พอเราจับรางวัลเนี่ยรบกวน ชี้แจงไซส์มาที่เรานิดนึงพอจะได้จัดส่งเสื้อให้ถูกไซส์นะพี่นะ
ครับ
รางวัลที่ 2
ครับผม รางวัลที่2ก็จะมีจากสนับสนุนจากคุณหมอหนุ่ยของเรานะฮะเป็นรถที่พังเป็นอันดับ2ก็คือพี่หมอของเรานะฮะให้เป็นอะไรพี่
เฮ้ย
เสื้อ พร้อมไม่ซักนะฮะพร้อมกินนะฮะพร้อมกินพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะเป็นเสื้อ
เฮ้ย
FC เหมือนกัน FC เหมือนกันนะฮะแล้วก็รบกวน inbox แจ้งไซส์เรามานิดนึงแล้วก็ที่ 3พังเป็นอันดับ3ก็พี่เขียวก็ให้เสื้อเป็น1ตัว
ครับที่สาม
พร้อมลายเซ็นไหมพร้อมลายเซ็นที่
ครับของ FC พร้อมลายเซ็นของพี่ๆทุกท่านเลย
โอ้
ไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ้มพี่ชา
ย
พี่ๆชมไพรทุกท่านนะฮะจะลงลายเซ็น ไว้ที่สันของเสื้อมองไม่เห็นหรอก เราจะ
ตะเข็บ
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 เซ็นไว้แบบอย่างเนียนอะมองไม่ออกหรอก เราเซ็นให้ทุกตัว
แล้วเซ็นไม่ได้เซ็นสีเซ็นขาวดำนะเนี่ย
เซ็นเป็นไงพี่
เซ็นน้ำมัน
เซ็นน้ำมัน
ก็จะซึมเข้าไป
เหมือนสักน้ำมันนะ
มองไม่เห็น
ใช่ครับเซ็นเรียบร้อยทุกคน
ก็สามท่านก็เดี๋ยวจับฉลากเนาะ เดี๋ยวจับฉลากเดี๋ยวก็ให้พี่ใหญ่เราเป็นคนจับไหม
ถ้างั้นมันไม่ยุติธรรมทำงี้ทำงี้ดิ
ทำไงพี่
นี่
เดี๋ยวไหนทำยังไง
เดี๋ยวเขาก็รู้กันหมด
เดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูชื่อก่อน เดี๋ยวใครที่ดูอยู่จะได้รู้ว่าชื่อตัวเองนะคะนี่
ดูชื่อ
เอานี่ อันไหนกระบอกหรือแก้ว
อ่ะ
เอากระบอกเนี่ยใหญ่กว่ากระบอกจับง่ายกว่า
เปียกว่ะ
เหล้าไหมพี่ของเหล้าไหม
อ้าว
โอ้โห
ดนตรีมา
นะฮะ
ดนตรี
ลุ้นกันครับว่ารางวัลที่หนึ่ง
เครื่องซักผ้าฝาหน้าพร้อมอุปกรณ์ครับผม
สนับสนุนอูดแอร์แอนด์ซาวหัวหินนะฮะผมสนับสนุนรางวัล
เอาที่สามก่อนที่
รางวัลที่สามก่อนครับของพี่เขียวนะพังเป็นอันดับสาม ไปไม่ช้าสตาร์ทไม่ติดสุดท้ายลากกลับครับเอาอันดับสามครับ
รางวัลที่สาม
เดี๋ยวเรา ขอเชิญ
ท็อป
ตัวท็อปรุ่นสอง ตัวท็อปรุ่นสองนะฮะตัวท็อปรุ่นสองของเรา เดี๋ยวคือตัวท็อปรุ่นสองนี่คือหมายความว่าจะเป็นรุ่นที่จะแข่ง
ในสนามต่อไป
ต่อจาก พวกเรา
<laughs>
รุ่นแรก
ทัวร์นาเมนต์หน้า
ทัวร์นาเมนต์หน้าจะเจอหน้าพี่แกนะฮะเป็น driver โอเค รางวัลที่สามครับเอาเรามาร่วมลุ้นกัน
เพลงมา
ปั๊ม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 
อ้าวไม่ได้เขียนมา
ไม่มีนะฮะ
ใส่แว่นเลย
ทางนี้
อ๋ออยู่ทางโน้นนะ พานุเดชนะครับพี่พานุเดช พี่พานุเดชนะครับทายมา สี่ทุ่ม 15
ได้อะไรไป
รับ เสื้อ FC นะครับเดี๋ยวพี่เขียวจะส่งให้
เสื้อ FC
การส่วนตัวพร้อมลายเซ็น ลายเซ็นของพี่ชมไพรที่ตะเข็บนะฮะทุกท่าน
เซ็นเป็นน้ำมัน
เซ็นน้ำมัน ไม่ต้องหาไม่ต้องมองไม่เห็นนะครับผมเราจะส่งให้นะฮะ รบกวน inbox มานะครับพี่พานุเดชนะครับผมรับไปแล้วหนึ่งท่านครับผมตบมือ โอเคนะครับผมแล้วก็รางวัลที่สองของเราจะเชิญแขกผู้มีเกือกเอ้ยแขกผู้มีเกียรติเอ้ยคือถูกแล้วนะฮะผมก็จะเป็นพิชาติเครซี่คาร์นะครับคนเงียนรถกินข้าวไม่คุยกับใครเลยนะตั้งแต่มาถึงนี้ก็คือกินข้าวแล้วเราเริ่มไม่กินนะกินข้าวอย่างเดียว ขอเชิญจับรางวัลเพื่อเป็นเกียรติให้กับผู้ ร่วมลุ้นรางวัลของเรานะฮะ
อันนี้เดี๋ยวฝากไว้ก่อนพี่เดี๋ยวหายข้าวอ่ะ
เอาโอเคห่วงข้าวมากเลยนะฮะผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะ
โอเคครับ วันนี้ครับผมรางวัลที่สองใช่ไหม
อันนี้จะเป็นรางวัลที่สองนะครับเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นน้ำมันของพวกเราทุกท่าน
โอเคครับ เดี๋ยวจับให้
ดนตรี
แต่ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊มปั๊ม
ลายเซ็นน้ำมันถ้า FC อยากจะดูผมแนะนำไปที่
เป็นไงพี่
สำนักของ ถ้าคนอื่นไม่สามารถมองเห็นว่า
เห็น
ใช่โอเค
โดนจับอยู่ตอนนี้
เอาออกแล้ว
ออกมาแล้วไม่เอา
โอเคครับรางวัลที่สอง รางวัลที่สองนะครับได้อ้าวเฮ้ยไปไหนวะเอาอีกฝั่งนะ อ่านไม่ออกอยู่ดีนะพี่ต้องอีกด้านหนึ่งนะโอเค จะเป็นคนติดดินใครจะมาสนใจพี่หนึ่งนะครับผมนี่
ครับผม
รางวัลที่สองนะคะ
อันนี้เป็นรางวัลที่สองเสื้อพร้อมลายเซ็นพี่ทุกท่านจะเป็นเซ็นน้ำมันรวมถึงพี่พิชาติแล้วก็เซ็นร่วมกันนะฮะเซ็นที่จะเก็บเสื้อดูดีๆเราเซ็นให้นะฮะเราเซ็นให้ครับปรบมือครับปรบมือ
ไป
ส่วนคนที่สามนี่โอ้โห จะลุ้นไหมเนี่ย แล้วใครจับนะ คนที่สาม
เอาพี่ใหญ่เลย
เหลือเพียงหนึ่งท่านนะฮะขอเชิญ
พี่ใหญ่ในกลุ่ม
พี่หนุ่ยรถที่พังเป็นอันดับสอง ของการแข่งขัน8เซียนนะฮะและก็การแข่งขัน10เซียนที่พังเละเทะนะฮะเอาเชิญเรียนเชิญจับครับตอนนี้บอกได้เลยว่าโอ้ไม่โคตรลุ้นนะรางวัลที่หนึ่งเป็นเครื่องอะไรนะพี่
เครื่องซักผ้าฝาหน้าของอุปกรณ์
และก็ตอนนี้มีเพียงหนึ่งท่านที่อยู่ในโหล อยู่ในนี้เท่านั้นมีเพียงหนึ่งคนเรามาลุ้นกันว่าพี่เราจะจับใครขึ้นมาครับผม เอาละเอาละโอ้โหไม่โคตรลุ้นเลยเพลงมา โอ้โห นั่น เล่นอีกแล้ว อยู่นี่ เอาละครับโอ้โหโคตรลุ้นนะครับ300กว่าท่านที่ไทยเข้ามานะฮะตอนนี้เหลือเพียงหนึ่งท่านแล้วหนึ่งท่านแล้วหนึ่งท่านแล้วอยู่ในมือพี่หนุ่ยเรียบร้อยนะครับผม โอเค
เดี๋ยวถือให้หน่อย
เป็นไงพี่จะอ่านชื่อใช่ไหมครับ
โอ้โหอ่านไกลมาก
ตาลธัญบุรี
โอ้
พี่เป็นคนสายตายาว อยู่บ้านมองเห็นดอยสุเทพ
โอ้โห
สายตาไม่ได้ยาวอย่างเดียวนะ อยู่บ้านยาวถึงตะเกียบ
สุดยอด
โอ้โห หัวหินตะเกียบนะผมว่ามีประมาณ 6-7 โล ผมว่าพี่พันเอวแล้วแหละ นี่นะครับ
เอ้ยแล้วเป็นผู้หญิงด้วยน้องผู้หญิงคนเนี้ยได้เครื่องซักผ้า
ให้ผู้หญิง
น้องผู้หญิง
ครับ
บอกเลยนะน้องผู้หญิงถ้ายังไม่มีครอบครัวคุณได้เครื่องซักผ้าฝาหน้าของแถมไปเลย รอเล่นรอเล่น
นี่นะครับที่หนึ่งของเรานะฮะรางวัลที่หนึ่งจะมีเครื่องซักผ้า
ใช่ ฝาหน้าพร้อมอุปกรณ์
ครับผมและก็
เสื้อ FC
เสื้อ FC พร้อมลายเซ็นพี่ๆทุกท่านนะครับที่จะเก็บ
ลายเซ็นเลยนะ
น้ำมัน
เสร็จแล้วมองไม่
มองไม่เห็นแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มี
มี
นะฮะมีแต่มองไม่เห็น และเรายังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับรางวัลของเรายังมีอีกห
รางวัล
นึ่งรางวัลของพวกเรานะฮะ ตัวนี้เป็นรางวัลอะไรพี่รางวัลเป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นเสื้อไหมฮะ ใช่ไหม
เสื้อเหมือนเดิม
เสื้อฝาหน้าพร้อมอุปกรณ์อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
ไอ้นั่นแจกไปแล้ว
เอาแจกไปแล้วนะก็จะเป็นเสื้อพร้อมลายเซ็นของพวกเรานะครับก็จะมี
ทุกคน
ทุกคนครบเลยในชมไพรของเรา
เซ็นตรงไหนฮะ
ตะเข็บ เซ็นน้ำมันเหมือนเดิม
ด้วย มองไม่เห็นเลยนะ
โอเค นี่เราคัดมาแล้วก็เป็น10ท่านนะฮะ10ท่านจากผู้ติดตามเป็นแฟนตัวยงของเรานะให้ดูนะให้ดู
ครับ
นะฮะในนี้นะฮะจะมี 10ท่าน
จะมอบอีกหนึ่งรางวัล
ให้เป็นรางวัลพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะและสำหรับคนพิเศษของเราที่จะให้หยิบรางวัลก็จะเป็น พี่ยิ้มนะครับผมพี่ยิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ของเรานะครับผมผู้น่ารักแล้วก็อยู่กับเรามาตลอด ใช่ครับพี่ยิ้มครับพี่ยิ้มรบกวนพี่ยิ้มโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นรางวัลเสริมใช่ไหม
ครับผม
อันนี้จะให้กับ FC เราด้วยใช่ไหมฮะ
วันก่อน4 คู่ครับ
อ้าวเป็นไงพี่
ที่วัดครับ
โอ้โห
หายครับ
แล้ววันหลัง
ไม่เดี๋ยว
แล้ววันหลังได้กลับมา
เอาเข้ามาเนี่ยครับสี่คู่
โอเคนะได้มาครบแล้วฮะ 4คู่โอ้โห
วันก่อนครับ
สุดยอดเชียวนะ
อันนี้ผมทำอะไรครับ
อันนี้จะให้จับรางวัลมอบให้กับ
เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติ
เป็นเกียรติผู้มีเกิบโอ้โหว่า
โอ้ ย
เป็นเกิบที่มีเกียรติมากเลยนะฮะ
อันนี้เป็น
เดี๋ยว
เพราะว่าอยู่ใน
รางวัล
วางล่าง
ทอง
พิเศษ
ออกมา
โอเค
จริงๆนะคะทุกคนเป็นรางวัลพิเศษนะคะ
อันนี้รางวัลพิเศษนะพี่ยิ้มมีอะไรจะพูดกับ
รางวัลพิเศษ
FC ก่อนไหม
ให้
FC ครับ FC ของใครฮะ
FC ของพวกเราทุกคนเลย
พวกเราทุกคนใช่ไหมฮะ
ของพี่ด้วย
โอ้โหต้องขอบพระคุณมากนะ
ของพี่ด้วย ของพี่เงียนด้วย
โอ้ย
พี่เงียนด้วยนะ
คนเงี้ยรถเนี่ยฮะโอ้ถนัดเลยครับคนนี้
พี่เงียนด้วยครับ ทุกท่าน
ถนัดเลย
นี่เราคัดมาแบบโอ้โหหัวกะทิเลยอยู่ในนี่แหละอยู่ในนี่แหละ
คำเดียวเลยใช่ไหม
ครับ
เอาเป็นว่าจับเลยแล้วก่อนดีกว่า
ครับผม
วันนี้เนื่องด้วยอะไรครับ
เนื่องด้วยวาระดีทีขึ้นปีใหม่
อ่ะฮะ
สงกรานต์
สงกรานต์
วาเลนไทน์
อ่ะ
ลอยกระทง
โอ้ย
เป็นการเข้าป่าแบบโอ้โหจะ impossible and the best
อ่ะ จะ
ครับผมนี่โอ้โหนี่โคตรพิเศษเลยนะวันนี้เป็น
โอ้ โห
อะไรที่มันแบบพิเศษมาก
10 คนเท่านั้น
10ท่านเท่านั้นแต่เราจะให้เพียง
1 ท่านเท่านั้น
1 ท่านเท่านั้นนะฮะ
รางวัลพิเศษนะคะทุกคนสำหรับ FC
จาก 1 ล้านท่าน เราคัดมาเพียง10 ท่าน
ผู้เหนียวแน่นตั้งแต่แรกนะคะ
ผมว่ามีล้านสี่ล้านห้าไหมล้านสี่ล้านห้า
พี่มดคัดมา 10 คน
ของใครเนี่ยของใคร
ก็ของ
นะคะ
พี่ยิ้มก็ล้านหนึ่งแล้วเนาะ
เพื่อที่จะมอบเสื้อ FC ให้นะคะ
ของพี่ยิ้มจะล้านเร็วๆนี้นะจะล้านเร็วๆนี้ล้าน
ให้พี่ยิ้มเป็น
ตอนนี้
ซับเร็วๆนี้
คนจับให้นะคะทุกคน
980,000
ครับผมจะล้านเร็วๆนี้
มันโฆษณาเยอะ
อ๋อไม่ต้องโฆษณา
หมันไส้
กดแม่งให้ล้านเลยโอ้โหมันเคี่ยวด้วยอ่ะพูดแล้ว
จัดไปงั้นวันนี้เรามา
โอเคครับผม จัดเลยครับนี่
โอ้โห
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ยิ้มจะมองเดี๋ยวจะตีมือหักเลย
งั้นขอสูงๆเลยครับ
เดี๋ยวสูงๆเลยนะฮะสูงๆนี่เลยนี่
ผมไม่ถึง
เอา
สูงอีก
ให้โลก
ขี่คอ
จำไปเลยนะฮะโอ้ขี่คอเลยไหม
ไป
ถึงนะครับ
โอ้
ไปช้อนถึง
ขึ้นว่าลำบากไปไหมเนี่ย
เดี๋ยว นี่บอกว่า
จับมาให้ได้
รีสอร์ทอาจจะปิดแล้วเมื่อไหร่แล้ว
ใกล้ใกล้นะ
ลำบากเลยนะ
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับพี่นะ
จับหนึ่งท่านนะฮะหนึ่งท่านสำหรับแฟนตัวเขาเรียกว่าแฟนตัวยงไหมพี่
เฮ้ยไม่ต้องเลือกหรอกได้ยินเสียง 10 คนไม่เกลียด
ไอ้จริงเลยพี่ เฮ้ยผมไม่เชื่อ
ไหนมึงแล้วเนี่ย
ชมไพรเป็นอะไรที่ มาตรฐานสุดแล้วผมได้แล้วพี่
ได้แล้วนะฮะได้แล้วโอ้โห โอ้โห
เล็บขบหรือเกา
โอ้ย ครับก็9ท่านนะฮะก็พลาดโอกาสไปเดี๋ยวผมจะ ครับผม เอาเฮ้ยไม่ได้เขียนพี่
ไปทางนี้
อ๋อ ภาษาอะไรเนี่ย
ใช่แล้วชัดเลยพี่
เลน
กลับด้านกลับด้านกลับด้านเดี๋ยวด้านนี้ด้านนี้ ว่าคืนนี้ไม่ได้ประกาศหรอก
เนนบาง
ทุกคนอาจจะเคยชินตา
พี่นุ่ม จริงหรือเปล่า
เนนบางลุ่ม
มาแล้วครับผม
จริงหรือเปล่า
อันนี้เป็นรางวัล
เอาละครับ
The Impossible The Vegetable The Los Angeles โอเคมาเต็มเลยมาเต็มเลย
หัวใจผมเต้น40,000 ครั้งต่อนาที
เพลงมาเพลง
เพลงขึ้นนะ
โอ้โหรางวัลนี้ได้แก่ โอ้โหเหนียวแล้วเหนียวอีกเหนียวแล้วเหนียวอีกว่ามึงโอ้ไม่เสร็จคืนนี้ให้มันรู้กันไป
โอ้ยพี่นุ่นบางเลน
ว้าว รับยินดีนะผมครับพี่นุ่นนะ
ป่านนี้นะ เข้าโรงพยาบาลแล้วกู
พี่ยิ้ม
จริงหรือเปล่าครับ
พี่ยิ้มจะเป็นผู้มอบให้บางเลนอยู่ไอ้นี่เดียวกันเลย
เดี๋ยว อยู่ใกล้ๆกับสถาน บ้านพีไหม
ผมอยู่สถานพินิจ ผมอยู่สถานพินิจ แต่พี่นุ่นเขาอยู่สถานอะไร
เฮ้ยพี่ชาติพี่ชาติอยู่ไหน
โอ้ยนี่เขาติดกันลี
พี่ชาติ
เขายังไม่กลับจากบางลี่เลยพี่รู้ไหมเนี่ย
จริงไหมนะ
วันก่อนเขาไปหมาผมอยากจะคุยนะพี่นะ
โอ้โหเป็นไงพี่
ก็กลัวตามมึง ไม่ยอมกลับบ้านเลยที่พี่เมีย
เอาเป็นว่าพี่นุ่นได้มาแล้วกันนะครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวตบมือ
โอเค พี่อยากจะฝากบอกอะไรไหมครับ
รางวัลอะไรครับพี่
อันนี้เป็นรางวัลพิเศษเลย
FC
ให้กับ
สมน้ำหน้าคุณ
โอ้โห ที่ดันติดตามเราตั้งแต่เริ่มช่อง จนหน้าทุกวันนี้แม่งลามทุกช่องเลยนะลาม
พันแท้
ไปที่ยิ้มพิชาติและไปชวนทุกๆคนมาติดตามเราอีกโอ้โห
เป็นไงครับพี่
โคตรขอบคุณเลยโอเคครับผม
เขาคือเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งของเรา
ถ้าเป็นนายกก็คือ
โอ้ ตายแล้ว โอ้โห
เขาคือใคร แม่
การเมืองเราจะไม่ยุ่งนะ
นุ่มบางเหลน
นุ่มบางเลนนะครับ
นี่นะครับ นี่ของจริงของจริงครับของจริง
โชว์รายชื่อเลยพี่โอเค
พี่มดแบบประกาศในเพจก็ได้
คุณนุ่มบางเลนได้อะไรครับพี่
อันนี้จะเป็น เสื้อฝาหน้าพร้อมอุปกรณ์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เซฟซี
จะเป็นเสื้อ FC พร้อมลายเซ็น
ใช่
FC
พร้อมลายเซ็นทุกคนนะในทีมใช่ทุกคน
ทุกคน เซ็นด้วยน้ำมัน สรุปว่าพี่นุ่มได้
ครับผม
นุ่มบางเลนเบอร์หนึ่งของไทย
ครับผม ใช่
ใช่
เบอร์หนึ่งของชมไพร
ใช่ครับ
เบอร์หนึ่งของทุกคนที่นี่
<laughs>
เขารู้ทุกเบอร์
ใช่
ใช่ครับ
เขารู้ทุกที่อยู่
อ่าฮะ
เขาโคตรโอ้โหเขายิ่งกว่า DSI อีก
โอ้โห ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ไม่มันรู้ยันเมียเดิมเบอร์โทรเมียผม
โอ้โห
สายลับชัด
เขาคือสายลับ
ยศมันอะไร
เขายังมาปรากฏตัวอยู่ในถ้วยนี้
คือถ้าใส่เสื้อแขนยาวนี่ยศเป็นไงพี่อุ๊ด
โอ้โห
ยศเป็นไง
โอ้โห
เรียกได้ว่า
4,500 ตำรวจโท
โอ้โห
ดาวมาจากนี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ถ้าทะลึ่งใส่ถุงมือนะพวกดาวอย่างง่าม
สุดจริงๆผู้ชายคนนี้
โอ้ เยี่ยมครับเยี่ยม
เอาเป็นว่า
รางวัลพิเศษนะฮะ
โอเคค่ะ พี่นุ่มดีใจด้วยนะคะเดี๋ยว
จากคนพิเศษแบบเรานะฮะ
เรียบร้อยแล้วเป็นภาระผมใช่ไหมเนี่ย
รอรับการติดต่อกลับไปนะคะจากพี่ยิ้มนะคะพี่ยิ้มมอบให้นะคะ
ภาระพี่แล้วแหละ
น้อยนะครับสำหรับความเชื่อและความศรัทธา
เป็นไงพี่
ความเชื่อเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นของบอดี้สแลมความศรัทธาเป็นของพี่โป่งหินเหล็กไฟ
ศรัทธา
ขอบคุณครับ
โอ้โห อันนี้สาระ
โอเคว่าระแวงแวงแวง
คิดมากไปหรือเปล่าหมอ
ว่าระแวงแวงแวง
คิดมากไปหรือเปล่าหมอ
ไอ้นี่โป่งติ๋มเด็กใคร
โอเค